โอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำเครื่องพ่นยุงไม้ไผ่แบบง่ายๆ ตอนที่พี่แจ็คบวกนี้ได้เป็นอะไรครับ
เป็นพระดิสัตว์รอเป็นที่อะไรล่ะ มาส่งไอ้สัตว์บ่อย
ปล่อยแล้วครับ
ต่อยหมัดเข้าหน้ามึง
พี่แจ็คลองเป่าด้วยครับผมแรงๆนะครับอันนี้ นี่
ว้าว ว้าว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมา
มึงก็ต้องอยู่กับมึงอยู่แล้วแหละไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ให้อยู่กับมึงแล้วอยู่กับใครอ่ะก็ช่องมึงอ่ะ
ใช่ครับ
แม่ง กูจะได้กลับบ้านไหมนะเร็ว
ไม่ต้องกลับครับ
ฮ่ามึงตัดไม้ตัดอะไรทำที่พ่นยุง
ดีไปโซพี่แจ๊ที่พม่าครับ
กูไม่ไปเร็ว
ทำไมไม่ไปได้ไงเนี่ย
มาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำเครื่องพ่นยุงไม้ไผ่แบบง่ายๆกับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้ได้ไงว่าเขาเป็นเพื่อนมึง เขาอาจจะเป็นพี่มึงเป็นลุงเป็นป้าดูอยู่ก็ได้แล้วมึงบอกเพื่อนๆ
ทำสไตล์ฝรั่ง ฝรั่งนี่เพื่อนกันหมดเลย
ฝรั่งเพื่อนกันหมดเลยคนแก่คนลุงอะไรเป็นฝรั่งหมดเป็นเพื่อนกันหมด เด็กเด็กเด็กเกิดมาใหม่ก็เป็นเพื่อนกันหมด
ใช่ครับ
ยิ่งเหรอ
คนแก่เพื่อน
เป็นเพื่อนกันหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เพื่อนครับคนข้างหลังนี่ก็เพื่อนเหมือนกันครับ
อ๋อข้างหลังนี่เออ my friend ข้างหลังนั่นก็ my friend ไอสัตว์มึงเหลืออะไรเนี่ยมึงก็สักทีเดียว
อ่าโอเคนั่นแหละนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมนี่เห็นไหมผมวันนี้เราแบบมีบ้องไม้ไผ่มาแบบใหญ่ๆแล้วนะผม
ลอง
นี่
พี่แจ็คลองทำดูครับทำทรงดูหน่อยครับ
อะไร
เหมาะไหมครับ
อะไรครับ
<laughs> ติดเลย
ลนไฟ
เอาลนไฟโอเคเดี๋ยวเราจะใช้บ้องไม้ไผ่นี้นะผมมาทำเครื่องพ่นยุงแบบง่ายๆพาแบบพี่แจ็คมาดูด้วยว่าเออ
การทำเครื่องพ่นยุงแบบชาวดอยชาวเขา
แบบ ใช่ครับแบบ
จะเป็นยังไง
ประหยัดเงิน
อ๋อโอเค
จะเพื่อแบบพี่อาจจะเอากลับไปใช้พ่นยุงที่บ้านหรือว่าอะไรก็ได้ครับ
โอเคครับน่าจะเฟี้ยวนะฮะไป
นั่นแหละครับทุกคนมาโอเคเดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวเรามาตัดไม้ไผ่ให้เป็นบ้องๆกันเลยครับผมไป let's go โอเคครับทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้พี่แจ็คเหลาไม้ไผ่แบบเหลาเป็นบ้องๆเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาแค่แบบบ้องเดียวนะครับผมคือหน้าหลังคือข้างล่างคือแบบปิดแล้วก็มีรูนะครับผม
อ๋อโอเคแล้วตัดตรงไหนตัดตรงไหน
นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนเราเอาให้มัน เรื่อยๆเรียบๆก่อนครับผม
เอากูมาทรมานแท้ๆกูจะต้องได้กลับบ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่ง มาทำเครื่องพ่นยุงหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่คอยดูครับมันโคตรเจ๋งครับ นั่นแหละครับ
ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนสิครับผม
เอาตรงนี้
ผมว่าเอาฝั่งไหนดี
ใช่ป่ะแล้วแต่ลูกพี่เลย
รูอ่ะ
เออ
ผมไม่เคยทำ
อ่ะงั้นฝั่งนี้
เอานะ
ตัดตัดตรงนี้นะผม
โอเค
ตัดแบบค่อยๆตัดค่อยๆตัดแล้ว
โอเค
โอเค
no
โว้ว้าเว
wow
โย เย ยี อา โอ โว โล โซ โอเคนี่แหละครับขั้นตอนแรกคือตัดหัวไม้ไผ่ครับผม
อ่ะตัดได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้เรียบๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ผ่าผ่าตรงนี้อีกรูหนึ่งเพื่อแบบเป่าลมเข้าไปแล้วก็มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ครับผมเพื่อแบบเป็นจุดพ่นครับผม
ผ่าตรงนี้
แบบพี่ต้องตัดให้เรียบๆเลย
อันนี้สรุปพี่กบมาทำหรือว่าพี่จะมาทำครับ
ก็มาสอนกูทำไง
อ๋อ
ใช่ครับ
เออมึงติดข้องปัญหาอะไรไหมเนี่ย
เปล่าครับ
ก็มันจะมาสอนกูทำเนี่ย
อ๋อ
กล้องไว้เพิ่มอ่ะ
เยอะ
เย่
กล้องไว้เพิ่มถือเรา
โอ้ my god พี่แจ๊ส
กล้องไว้เพิ่มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำงานกันอยู่มึงอย่าเพิ่งพูด
ถือเรา กล้องกล้อง
เขาทำงานกันอยู่เนี่ย
เมื่อกี้พี่แจ๊สทำอะไรไว้ครับเมื่อกี้
ทิ้งรถวิบากไว้
แล้วก็ใครเก็บครับ
กลางนา มึงไง ไอเรื่องทำบ้องนี่ขอให้บอก
โอ้ย
ใช่ไหมครับก็ว่าครับเซียนเลยดู
สบาย
ตัดไม้ไผ่แบบมือชำนาญเลย
เรียนไหม
ว้าว
อ่า
จะยังครับ
ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็สับตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คือใช่สามารถแบบมันอ่ะ เอาแล้ว
ผมมีวิธีหนึ่งเอาไหม
ยังไงครับ
เราผ่าตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เจาะรูตรงนี้ตรงนี้ยัดถ่านลงไป ยัดไม้ลงไปยัดถ่านลงไปแล้วก็ทำไม้เนี่ยประกบ แล้วเจาะรูตรงนี้เจาะรูตรงนี้ พอไม้ประกบเป่ามันออกนี่
เย้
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 เหนือวะล่ะ
เนี่ย
เออเหนือวะล่ะ
ใช่
เอาล่ะ
มัน
มันไม่ใช่สไตล์
มันไม่ใช่สไตล์มัน
อ่ะ
มันจะไม่มีควัน
อ๋อโอเค
แต่ไฟมันต้องแรงๆกว้างๆนั่นแหละ
Yes sir yes sir
นี่นะ
ในปาก เอาให้กลมๆหน่อยนะครับผมเนี่ยเรียบๆอย่างนี้ตอนเป่า
ได้ได้ได้
โอเคตัด
ตัดเลยนะ
ได้แล้วผม
ตัดรอบนี้เลยนะ
โอเคครับ
ตัดนี่นะ
ครับ
โอเคนะทุกคนไอสัตว์ แม่งกูมาตากมาให้กูทำที่พ่นยุงเลย คุย
ทำไมกันล่ะ โอ้ไม่ต้องแรงๆค่อยๆครับผม เดี๋ยวมันจะไม่สวย
ประมาณสี่สิบห้าองศา
ตอนที่พี่แจ็คบอกนี้ได้เป็นอะไรครับ
เป็นพระดีสัตว์รอเป็นที่อะไรล่ะ
<laughs>
วัดส่งไอสัตว์
เขาเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าครับ
ตอนพี่แจ็คเป็นพระนี่ได้ทำอะไรบ้างครับ
เออสวดมนต์ไงไอสัตว์ถามเฮียอะไรนักหนาแล้วมึงไม่เคยเป็นไง ฮะ
เคยตั้งนานแล้วครับ สวดมนต์แล้วมันได้อะไร
สวดมนต์ก็ได้สวดดิ
ใช่ครับ
อืม
ผมเห็นพี่นั่งสมาธิทำไมครับ
กูอยากนั่ง
แล้วครับ
อืม แล้วมึงไปวันนั้นทำไมมึงไม่คุย มึงไปวันนั้นทำไมมึงไม่คุยกับกูที่บ้านอะ
วันนั้นไม่ได้คิดครับ
เหรอ
ครับ
มึงไปกูไม่ไม่คุยกับกูที่บ้าน
ไม่รู้ครับคุยที่นี่ดีกว่าได้ฟิล
อ๋อ
ใช่ครับ
จะไปอีก feel นึง
แล้วพี่แจ็ค
เอา
เป็นพระนี่ได้อะไรครับ
อืม
ตอนพี่ไปบวชนี่ได้อะไรครับ
ได้โกนหัว
แล้วครับ
เป็นพระนี่พี่ได้ปล่อยหรือเปล่าครับ
อืม
ปล่อยอะไร
ไม่ปล่อย
ปล่อยปลาปล่อยนก
ฮะ
ไม่ไม่ได้ปล่อยใช่ไหมครับ
ปล่อยใจให้ว่าง
แล้วปกติพี่ปล่อยไหมครับ
บ่อย
ปล่อยอะไรครับ
ต่อยหมัดเข้าหน้ามึง
พี่แจ็คเนี่ยดูอย่างนั้นนะครับทุกคนคือแบบ ตัดไม้พงไม้ไผ่เนี่ยสุดยอดแล้วนี่
ผมทำเป็นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
ผมเคยดูช่องกบ My Mesuan อยู่
เลิกครับ
ใช่เขาสอนทำ
ใช่ครับ
เย
ช่องกบ
้
เขาจะฟันตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เสร็จแล้ว พอเขาฟันเสร็จอะ
อืม
เนี่ยพอเขาฟันเสร็จเนี่ยเขาจะทิ้ง ไปแล้วเขาจะปิดคลิป
โอเคไปไป
ไป ไปเนี่ย อ้าวยังเหรอยังไม่เสร็จเหรอ
ยังยังยังเออ
ยังไม่เสร็จแล้วทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมคือเราก็มีผงปาปริก้านะครับผมไม่ใช่ผงปาปริก้าหรอกเขาเรียกว่าผงอะไรครับ
ผมบาบิยองกุ๊กกุ๊กกิ๊ก
อันนี้คือผงอะไรพี่เจ้าครับผม
ผงหมอยหมา
ครับอ่ะดูเองแล้วกัน ผลหมอนหมานะครับผม นี่นะ
อ่ะโอเค
ดูเองนะครับทุกคนโอเคแล้วก็เราก็มี นี่ครับ ถ่านครับผมไฟฉาย
อ่ะ เออ ครับ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาติดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำง่ายแบบง่ายๆนะครับทุกคนมาดูว่ามันจะสามารถเป่าพ่นยุงได้ดีแค่ไหนครับผม
อืม ไป
โอเค let's go เดี๋ยวเรามาก่อไฟกัน ขอยืมลุง
ลุงไม่มีทำไงนะ
ไม่มี โอ้ สุดจัด ทำนี้ถ้าแบบ ยิงแดง
มันเยอะมากหรอก
นี่ก็รถที่เลยนะ
ว้าว
ว้าเออโคตรเท่ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมเราก็ก่อไฟเพื่อแบบเผาถ่านนะครับผมซึ่งถ่านมันจะต้องมีถ่านเป็นส่วนประกอบในการง่ายๆนะครับผมนั่นแหละครับทุกคนเฮ้ยทำไมพี่แจ็คพ่นยุงแล้วครับทำไมคุณรีบพ่นยุงครับ อันนี้ยุงตายไหมครับโอ้
ยุงไม่ตายกูเนี่ยจะตาย
อยู่อยู่จะแทนใช่ไหมพี่แจ็ค
สัตว์ กูเนี่ยจะเป็นมะเร็งตายเลยสัตว์
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมารอถ่านให้แบบไม่ไหม้แดงๆเลยนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผสมสูตรกันแล้วเรามาพ่นยุงกันครับผม let's go
เดี๋ยวผมผมผมลองตดใส่ไฟดิมันใจนี่ไหมทุกคน
ได้ได้ครับ
ไฟออกไหม
โอ้มันมีแก๊สหรือเปล่า
ไฟออกไหมเมื่อกี้
ไม่มีไม่มีพี่
ไม่มีเหรอมันต้องใกล้ๆกว่านั้นใช่ไหม
เหม็นมากเลยพี่
มันต้องใกล้ๆกว่านั้น
อู้ลูกพี่เอ๊ะ
มา
ถึงขั้นไหนแล้วครับตอนนี้
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะผมก็ถึงขั้นตอนที่เราจะมาทดลองใช้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใช้พ่นยุงเพื่อแบบอาจจะพ่นกระท่อมให้ชาวบ้านหรือว่าอะไรแบบเราสามารถแบบนำไปใช้เป็นอาสาสมัครได้
อ๋อ
ใช่เป็น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้เครื่องพ่นยุง
บ้องมึงเนี่ยนะอาสาเป็นอาสาสมัครได้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาจัดไป
โอเคครับผมอย่างแรกก็คืออันนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบทำให้พี่ดูก่อนครับผม
โอเค
นี่เราใส่ผงปาปิยองนะครับผม
เอาเมื่อกี้บอกปาปริก้า
อ่ะปาปริก้าก็ได้ครับโอเคนะผมใส่ลงมาหนึ่งทีนะครับโอเคแล้วก็นี่นะเดี๋ยวเราจะเอาถ่านแดงๆมาเลยนะครับผมสักก้อนหนึ่งนะ นี่อย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็ ใส่ลงไปครับผม
โดนมือ เออ
นี่ใส่ลงมาอย่างนี้ครับผม นี่คือเราพยายามถ้าเอาถ่านยิ่งแดงคือแบบควันมันจะยิ่งเยอะนะครับผม
อืม
นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ
โอ้โห โอ้
โอเค ประมาณอีกสักก้อนหนึ่ง อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ผงไปอีกหนึ่งรอบครับผม
อ่า
นี่ ใส่แค่พอประมาณครับผม
อืม
นี่ โอเคตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม
อ่า
โอเคพร้อมพ่นยุงเลยยังครับผม
ยังไม่พร้อม
ทำไมครับ
ก็ยังไม่พร้อมเนี่ย
อ่าได้ได้แล้ว
เอาไม่เป็นไรกูยังไม่พร้อม
ทำไมมันเป็นจังสัน
มันยังไม่พร้อมไง
ทำไมไม่พร้อมพี่แจ๊
พี่
ก็รอจนรอจนแบตกล้องหมดก่อนนะ
พี่ เดี๋ยวบ้านจุน่าโจ้ให้อากูแห้งมาเอาแบบ
ได้ไหมกบรอจนแบตกล้องมึงหมดอ่ะกูถึงจะพร้อม
ครับ
รอจนแบบหมดจนถึงตอนคืนอ่ะจนไม่มีแสงอ่ะ
ไม่ได้ครับอ่ะโอเคทุกคน
<laughs> เอา
มาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบให้พี่แจ็คได้ดูก่อนรอบหนึ่งครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่พร้อมเลย
แบตจะหมดแล้วครับ
อ่ะโอเค
ฝนตกด้วย
เอากูพร้อมก็ได้เอา
มาครับผม
ว้า
ว้า
ว
ว
เย้ เย้
พี่แจ็คลองเป่าด้วยผมแรงๆนะครับอันนี้ นี่ โห โว้ยพ่นอยู่ได้เว้ย
ว้าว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 
มันจะมันจะตกสายครับผม
ว้าว
เอาเหรอ
อย่าอยากขึ้นอย่างนี้เลย
อ๋อ
พี่ต้องแบบลุกขึ้น ต้องหันอย่าให้องศามันสูงโอ้โหดูทุกคน
ว้าว
มันพ่นได้จริงลองออกไปพ่นดูครับ โอ้
โอ้
อันนี้พ่นข้างหน้าได้เลย
เว้ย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  เดี๋ยว
พ่นหาจอสัน
เว้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวกระท่อมไหม
ไอสัตว์กูว่าเผาบ้านเขาก็วันนี้แหละเหี้ยเดี๋ยวได้เผาบ้านเขาเนี่ยโอ้สนุกว่ะ
ได้ยังครับ
โอ้ยรีบก่อนนะมุ้ย ไปหมดแล้ว
อ่า
ไฟเชื้อเริ่มหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็
ใส่นู่น
หมดแล้วนะครับ
โอเคหมดแล้วนะครับผมนั่นแหละครับมันก็สามารถใช้ได้
โอ้ สุดยอดเลย
พี่สามารถนำบ้องไม้ไผ่พวกนี้แบบไปช่วยเหลือคนที่บ้านที่แบบยุงเยอะได้เลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ตื่นเต้นว่ะ
ครับนี่พี่ก็รีวิว
แล้วคือมันไม่ต้องใช้ยาอะไรเหรอ
ไม่ต้องครับ
หมายถึงว่ามันไม่ต้องใช้สารใช้อะไรให้ยุงตายเอาแค่ควันก็พอ
ปกติยุงนี่สามารถน็อกด้วยควันได้เลยมั้งครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ โอเค
มางั้นเดี๋ยวเราแบบจะมาใส่สองบ้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มพร้อมๆกันครับผม
ไปโอเค let's go
โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันครับผม let's go
คือคือมันอะทุกคนคือไอ้กบอะเพื่อนๆมันอาจจะมันจะทำเชื้อไฟอันนี้แล้วก็หยิบถ่านนี้มาใส่ในนี้แล้วมันจะใส่เพื่อที่จะพ่นควัน รอบบ้านเขาแต่ตอนเนี้ยคือควันอันเนี้ยมันเยอะรอบบ้านแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าที่มึงพ่นอีกเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มันเอาไปพ่นไหนก็ได้ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เมื่อกี้มึงบอกในกล้องว่ามึงจะพ่นในบ้านไม่ให้เขา ไอ้เหี้ยแม่งตะกาไหนของมันวะเนี่ย ให้กบ
ไม่รู้
เนี่ยควันเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคไปงั้นเราไปเติมเชื้อกันดีกว่า let's go ไปงั้นเดี๋ยวเราพาให้พี่กบพาพ่นรอบบ้านเลยนะครับไป
นี่ แต่บางทีในป่าในเขาอย่างเงี้ยครับดูครับพี่แจมาดู
อ่า
เนี่ยครับ อันนี้อย่างนี้มันจะมีแบบพวกยุงอะไรนะ
แมลง
ดูครับ มาเดี๋ยวเรา
กูเยอะแล้วเอ้ยกบกบ
นั่นนะ
ว้าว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 
โอ้ เออสวยสวยอันเนี้ยสวย โอ้ก็สวย
ใช่
ใช้งานได้ไหมพี่เจ้าผม
ใช้ได้ครับใช้ได้เลย
ไหนผม
ตอนนี้ควันเยอะมาก
โอ้เนี่ยไล่ยุงได้จริงๆ
ลองดูกบลองดู ว้าว
โอ
โอ้้
เนี่ยครับ ยุงมันจะหนีไหมครับ พ่นขึ้นข้างบนด้วยครับ
ว้าว
โอ้เยอะมาก
ว้าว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 
เยอะจัด
เยอะจริง
ว้าว
ว้าว โอ้ ยอดเลยฮะ
ขนาดคนยังไม่ไหวเลยเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
จะ
ดีเจบูสไตล์
สุดยอดเลยโอ้โหดูควันตรงนู้นดิ
ดู
ว้าว
ว้า
ว้าว
ว
หมอกเลยใช้งานได้จริงนะครับจริงครับ นี่สามารถเอาไปพ่นที่ไหนที่ไหนก็ได้เลย โอ้ยังไม่หมดด้วย
ว้าว
อันนี้ไม่เสียตังค์ใช่ไหมพี่เจ้า
เสีย
เสียได้ไงครับ
ค่าทาน
ค่าถ่านค่าไฟแช็ก
ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไรเสียนิดเดียว
อ๋อโอเค อ่ะ
มาโอเคนะครับทุกคนก็นี่นะผมพี่เจก็ชอบใจบ้องไม้ไผ่พ่นยุงนะครับผม
ครับ
สอนทำแบบง่ายๆเลยครับผมสอนพี่แจ็คทำแบบง่ายๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกมึงตอนไหนว่ากูชอบใจ
ก็เห็นเป่าเอาดูดเอา
ไอ้เฮียกูก็เป่าไปอย่างนั้นแหละให้มึงได้คลิปไม่ได้อะไรจริงๆไม่ได้ชอบใจเฮียอะไรกูอยากกลับบ้านไอ้สัตว์
แล้วครับ
เออ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละเฮียอะไรมึงปิดสักทีแล้วเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์แชร์และกดติดตามผมช่วย YouTube My Mesuan ครับผมเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม
เดี๋ยวฝากช่องนะครับผมช่องสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมทุกอย่างเป็น character นะครับเราเป็นพี่น้องที่รักกันนะครับผมผมแกล้งด่ามันนะครับแต่จริงๆแล้วก็อยากด่าจริงครับผมเราเจอกัน อี พี หน้าครับ
bye bye let's go ครับผม
คนคนใส่กล้องเลย
โว้
ไม่มา